ตั้งแต่ที่เขานะคะเลือกที่จะเดินออกจากชีวิตเรา ตอนนี้นะคะเขามีนึกย้อนเสียดายเราบ้างไหม ถ้าเสียดายนะคะ เพราะอะไรเขาถึงเสียดาย ก็สวัสดีนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่คลิปแบบ Random กับแม่หมอ Toeyly คนเดิมนะจ๊ะ มาจ้า เรามาเล่นในหัวข้อนี้กันอะ แม่หมอขอสักห้าใบก็ได้ค่ะ สำหรับคำถามนี้นะคะ ตั้งแต่ที่เขาเนี่ยนะคะ ตัดสินใจเดินออกจากชีวิตเรา ตอนนี้เขามีความรู้สึกนึกย้อนเสียดายบ้างไหมอ่ะเรามาดูกันก่อนว่าเขาเสียดายเราบ้างไหมเออ ขอห้าใบจ้า สิบถ้วยนะคะ ใบแรก อะไรเอ่ยแปดถ้วยนะคะ อะไรเอ่ยสี่ไม้ คุณและเขาเป็นครอบครัวกันแล้วเหรอแปดเหรียญนะคะ และสุดท้ายอะไรหนึ่งไม้นะคะ ใต้สำรับเป็นอะไร ใต้สำรับนะคะ เป็น Page of Cups ค่ะ ตั้งแต่เขาตัดสินใจเดินออกจากชีวิตเรา เขามีความรู้สึกเสียดายบ้างไหม อืม คุณและเขาเป็นครอบครัวกันแล้วเหรอคะเอ่อแม่หมอเห็น อาจจะมีคนที่ความสัมพันธ์ชัดเจนแล้วเป็นครอบครัวกันแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ การที่เขาหันหลังให้คุณอะไรอย่างเงี้ย แม่หมอมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาแบบว่า เอ่อ หันแล้วหันเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ มันหันแล้วหันเลย เอ่อ ไม่เห็น ไม่เห็นถึง ถึงความที่เขาเนี่ยนะคะ เสียดายเรา แต่เห็นถึงความที่เขาเนี่ยนะคะ นึกถึงการเป็นครอบครัว นึกถึงเวลาตอนที่อยู่ด้วยกัน อืม จะเรียกว่าเสียดายดีไหมอย่างนี้นะคะ แม่หมอว่าเขาเสียดายใน ในความทรงจำเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยที่มีร่วมกันระหว่างคุณและเขามากกว่า แต่ไม่ได้เสียดายในลักษณะที่แบบว่า เอ่อ ไม่ ไม่น่าออกมาเลย เอ่อ เสียดายคุณจังเลย อยากกลับไปหาคุณจังเลยอะไรอย่างเงี้ย มัน มันไม่ใช่แบบออกแนวเสียดายแบบนั้น แต่มันเสียดายเวลา เสียดายเวลาที่ ที่เคยทำอะไรร่วมกัน ที่เคยมี มีมาตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ที่ต้องเดินออกไป แต่ว่าใจหนึ่งเขาก็คิดว่า อ่ะ โอเค เขาได้ตัดสินใจแล้วที่เขาจะไปเริ่มต้นใหม่ ที่เขาจะหันหลังให้เราอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนกับว่าไม่ได้ยึกนึกย้อนที่อยากจะกลับมาและเออ ที่อยากจะกลับมาแบบ แบบว่า ดีกับเราใหม่อีกครั้งนึง เริ่มต้นใหม่กับเราอีกครั้งนึง แต่เขาเลือกที่จะไปเริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่เขาเลือก ที่เขาเลือกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเขาเสียดาย แม่หมอว่าเขาเสียดายใน ในความทรงจำเก่าๆในเวลาเสียดายเวลามากกว่าที่เคยมีร่วมกัน แล้วมันไม่น่าที่จะต้องพังแบบนี้เลย แต่ แต่เขาก็คิดและว่าเขาเนี่ยค่ะได้ตัดสินใจไปเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้เรียบร้อย แล้วก็ไม่ได้นึกย้อนที่แบบว่าเอออยากจะกลับมาอะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณเนี้ย เสียดายในรูปแบบนี้นะคะ อ่ะโอเค ไม่เป็นไร ก็ ความรักความสัมพันธ์เนอะปัญหาที่เกิดขึ้นนะมันก็มีหลายรูปแบบอะไรกันไปละอยู่ที่การตัดสินใจนะคะของแต่ละคนว่าจะเลือกทางแบบไหนก็ขอให้ตกลงกันให้ด้วยดีแล้วกันขอให้จบกันด้วยดีแล้วกันค่ะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆความสัมพันธ์อ่าโอเคใครนะคะอยากดูดวงส่วนตัวนะก็ทักมาละกันตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้มุมบนขวามือในคลิปนะคะอยากลงเรียนไพ่ยิปซีหรืออยากใช้บริการคุยแก้เหงานะคะก็ทักมาได้เลยทักข้อความมาทางไลน์เท่านั้นนะคะใครที่รับชมคลิปของแม่หมอนี้ใน TikTok นะคะอย่าทักมาทาง TikTok นะอย่าทักมาทางข้อความใน TikTok นะเพราะว่าไม่แจ้งเตือนนะคะมันไม่แจ้งเตือนแม่หมอจะไม่รู้นะให้แอดไลน์มาเท่านั้นนะคะช่องทางเดียวนะคะนะเออนะคะแล้วไว้ก็มาค่อยมาพูดมาคุยกันค่ะวันนี้ก็เท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย